ต้องทำไงกอดอกค่ะกอดอก
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ทำท่าคิด
วันนี้เราจะมาชวนพี่น้องไปค่ายกัน
โยกเข้าโยก
ทีมนมัสการได้ทุ่มเททั้งกายและใจเพื่อทุกคน เอาย่ำเท้าจ้า รู้ไหมว่าการไปค่ายมันดียังไง
ท่าย่ำเท้า
มันจะช่วยให้เราสนิทกัน ความเครียดจะลด ขมขื่นจะหาย วิญญาณจะกลับมาใสสะอาด เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้ง สมองจะแล่นปรี๊ด ท่าแรกท่าโบกรถไปค่าย เอ้ายื่นแขนออกมากันเร็ว ต่อจากนั้นก็
โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 ลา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 
ท่าต่อไปท่ารีดผ้าไปค่าย จับเตารีด บิดเอวไปด้วย
บิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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 ลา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 
ท่าต่อไปท่าอธิษฐาน ก้มศีรษะลง แล้วโน้มตัวไปข้างหน้า เอ้าทอมใจลง
ทอมทอมใจต้องทอมทอมทอมซ้ายทอมทอมทอมขวาทอมทอมทอม ทอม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  ทอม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  ลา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 
ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกันลงทะเบียนจ่ายเงินไปค่าย ยังไงก็อย่าลืมไปอธิษฐานกันต่อที่บ้านด้วยล่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก ทีมนมัสการคริสตจักร yookprakun
อาจารย์เสริมพลทำไปได้